และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนพร้อมที่จะแตกแยกกับนักการเมืองชั่วนะ พร้อมที่จะสร้างความแตกแยกแตกหักขัดแย้งกับพวกนักการเมืองชั่วปล้นชาติ ในสภาก็ไม่พูดเรื่องนี้ เงียบอยู่ ไม่มีการต่อต้านบ่อนการพนันเสรี ไม่มีการแสดงความเห็นคัดค้าน การที่รัฐบาลจะเอาที่ดินไปให้ต่างชาติเช่า 99 ปี จะเอาที่ดินบริเวณภาคใต้อีก 300,000 ไร่ไปให้ต่างชาติเช่าอีก 99 ปี ไม่เห็นนักการเมืองในสภาตอนนี้ต่อต้านเลย ไม่เห็นนักการเมืองในสภามาบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้กัมพูชามาสูบเอา น้ำมันปิโตรเลียมและก๊าซบริเวณรอบๆเกาะกูดซึ่งเป็นอาณาเขตทะเลของไทย ไม่มีพื้นที่ทับซ้อนก็ไม่เห็นนักการเมืองในสภาเขาพูดอะไรนี่ครับ เงียบมันอมสากอยู่ การปกป้องสมบัติของชาติ การทวงคืนสมบัติของชาติมันควรเป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน แต่เมื่อพวกเขาเงียบ พวกเขาไม่หือไม่อือ เอามือล้วงเข้าไปในปาก พวกเขายังไม่กัดเลย มันก็จำเป็นต้องเป็นหน้าที่ของประชาชน ถ้าใครไม่ออกมาปกป้องสมบัติชาติไม่เรียกคืนสมบัติชาติไม่เป็นไรครับถ้าท่านไม่พร้อมท่านก็อยู่ที่บ้าน ไม่มีใครว่าเนี่ย ผู้พร้อมก็มาสิครับ ประชากรในประเทศไทยมี65 ล้าน 5 แสนคนในปัจจุบัน ตัวเลขในเดือนธันวาคมปี 2565 65 ล้าน 5 แสนคนในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองท่านทั้งหลายครับ มันไม่ต้องใช้คน65 ล้าน 5 แสนคนจะเมื่อไหร่ ในช่วงเหตุการณ์พฤษภาธมิฬก็เรือนแสน ในช่วงเหตุการณ์14 ตุลา 2516 ก็ เรือนแสน ในช่วงพันธมิตรก็จำนวนแสนในช่วงนปช.ก็แสนในช่วงของกปปส.ก็หลายแสน บางคนบอกว่าเป็นเรือนล้านแต่ไม่ได้ใช้พี่น้องประชาชน ถึง 65 ล้าน 5 แสนคนซะเมื่อไหร่ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองใช้คนประมาณไม่เกิน 3% ของประชากรก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้แล้ว ทุกประเทศเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ประเทศไทย ดังนั้นพ่อลูกเขารู้ดีว่า คนไม่จำเป็นจะต้องออกมาเป็นล้านหรอกครับ ออกมาเป็นแสนเนี่ย รัฐบาลนางสาวอุ๊งอิ๊งก็อยู่ไม่ได้แล้ว ดังนั้นตอนนี้ภารกิจหลักที่คนกลุ่มหนึ่งได้คำสั่งจากพ่อลูกก็คือให้สกัดกั้น ไม่ให้คน ออกมา ชุมนุมขับไล่รัฐบาล แค่นั้นครับ ดังนั้นท่านจะเห็นว่าผู้นำมวลชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยที่ตบัดสัตย์กลืนน้ำลายของตนเองก็เริ่มออกมา เริ่มชี้นำและขบวนการของคนนี้ก็ออกมาเริ่มชี้นำว่า ไม่เห็นควรที่จะให้พี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงให้รัฐบาลเขาทำงานไป ไม่อยากให้พี่น้องประชาชนออกมาชุมนุมเพราะจะเกิดความแตกแยก ผมตั้งคำถามว่ามันจะแตกแยกตรงไหน ก็เมื่อพี่น้องประชาชนเขาออกมาขับไล่ นักการเมืองชั่วปล้นชาติขายแผ่นดินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเนี่ย มันก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างพี่น้องประชาชนที่หวงแหนสมบัติชาติ ต้องการทวงคืนสมบัติชาติไม่ต้องการจะให้ประเทศนี้เต็มไปด้วยผีพนัน เขาออกมาขับไล่รัฐบาลที่จะนำเอาประเทศเอาคนในประเทศให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศผีพนัน ให้ประเทศไทยกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน โกงชาติมาได้ ก็เข้าไปฟอกในบ่อนการพนัน แล้วก็เป็นเงินถูกต้อง เขาไม่ต้องการให้เกิด เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยมันก็เป็นการ แตกแยกกันระหว่างนักการเมืองชั่ว ปล้นชาติขายแผ่นดินกับพี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดิน ก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะเข้าไปสนับสนุนนักการเมืองชั่วปล้นชาติขายแผ่นดิน ก็ไม่เป็นไรครับก็เชิญ ท่านไปเข้าข้างสนับสนุนนักการเมืองชั่วปล้นชาติขายแผ่นดิน เชิญท่านไปสนับสนุนพรรคการเมืองชั่วที่จะนำประเทศ ให้เป็นประเทศสีเทาเป็นประเทศแห่งผีพนัน ก็ไปสนับสนุนสิครับ ผมก็ไม่ห้ามแต่ถ้าพี่น้องประชาชนเขาเห็นว่าไอ้พวกนี้นี่ มันจะนำประเทศไปเป็นประเทศสีเทา มันจะทำให้คนในประเทศนี่กลายเป็นผีพนัน ผีพนันก็จะสูญเสียบ้าน สูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียรถ สูญเสียที่ดิน ตกงานกลายเป็นประเทศแห่งอาชญากรรม เขาไม่ยอมนี่ครับ เมื่อไม่ยอมก็เมื่อพึ่งหวังนักการเมืองในสภาไม่ได้ ก็ต้องพึ่งหวังตัวเองอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ อาศัยนักการเมืองในสภาสกัดกั้นเรื่องนี้ไม่ได้ ประชาชนก็ต้องออกไปดำเนินการ มีอยู่แค่นี้ครับ ไม่เห็นจะต้องสลับซับซ้อนใดๆเลย และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนพร้อมที่จะแตกแยกกับนักการเมืองชั่วนะ พร้อมที่จะสร้างความแตกแยกแตกหักขัดแย้งกับพวกนักการเมืองชั่วปล้นชาติ ทำไมเขาจะไม่พร้อม เป็นการสู้กันระหว่างคนชั่วกับคนไม่ชั่ว เป็นการสู้กันระหว่างความชั่วกับความดี ก็เลือกเอาสิครับ พี่น้องประชาชนบางส่วนอยากจะไปอยู่กับความชั่วร้ายก็ไปสิ ไม่มีใครห้ามนะ อยากจะเข้าไปร่วมสมาคมโจรปล้นชาติก็ไปสิครับ ไม่มีประชาชนคนไหนเขาจะนั่งดูให้นักการเมืองปล้นชาติหรอก ปล่อยให้เขาทำงานไปก่อน หมายถึงว่าเราต้องปล่อยให้นักการเมืองชั่วปล้นชาติเนี่ยปล้นแผ่นดินปล้นประชาชนไปก่อนใช่ไหมครับ นั่งรอตาปิบๆแล้วก็ไปสู้กับมันอีกทีตอนเลือกตั้ง เอาอย่างนั้นเหรอ ใครจะนั่งดูการปล้นชาติขายแผ่นดินก็นั่งไปเถอะ แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากเขาไม่ยอม และในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันมีเหตุปัจจัยอะไรที่เขาจะต้องออกมาชี้นำให้สังคมนี่รู้สึกหวาดวิตก สร้างความวิตกกังวล ถ้ามีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลแล้ว รัฐบาลจะบริหารประเทศไม่ได้ อ้าว ถ้าไม่ต้องการให้เขาชุมนุมขับไล่รัฐบาลแล้วจะไปคิดนโยบายขายชาติปล้นแผ่นดินมาทำทำไม ก็เลิกไปสิ ไอ้เรื่องสร้างบ่อนการพนันก็เลิกสิครับ ไอ้เรื่องที่จะเอาน้ำมันปิโตรเลียมก๊าซไปให้กัมพูชาทั้งที่มันอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยนี่ก็เลิกสิครับ แล้วก็ไอ้ที่เอาแผ่นดินไปประเคนชาวต่างชาติให้เช่า 99 ปีนี่ก็เลิกสิครับ ถ้าเลิกแล้วใครจะไปชุมนุมไล่อะ ดังนั้น ในสถานการณ์ตอนนี้บอกท่านทั้งหลายเลยว่า เขาต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เกิดการชุมนุม ขับไล่รัฐบาล เพราะถ้าชุมนุมขับไล่รัฐบาลเมื่อไหร่ มันจะเป็นสภาวะทางการเมืองที่สร้างความกดดัน ให้กับองค์กรอิสระ องค์กรอิสระจะโอ้เอวิหารลายช้าไม่ได้ นี่ผมแจ้งข่าวให้ท่านทั้งหลายทราบนะครับ สัปดาห์ต่อไปเขาจะไปแจ้งความดำเนินคดี กับนายทะเบียนพรรคการเมือง ในฐานะที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนายแสวงบุญมีจะถูกแจ้งความดำเนินคดีตามมาตรา 157 นายแสวงบุญมีจะเป็นคนในองค์กรอิสระคนแรกที่ถูกดำเนินคดี นี่ประกาศไว้ ใครรู้จักนายแสวงบุญมีก็ โทรไปบอกนายแสวงบุญมีว่าไม่รอด <laughs> ไม่รอดเขาตัดสินใจแล้ว เก็บไว้นอกคุกไม่ได้ ต้องเอาไปไว้ในคุกคนอย่างนี้ ดังนั้น ถ้าหากเกิดการชุมนุมขับไล่รัฐบาลขึ้นแน่นอนครับพี่น้องประชาชนอยากมาชุมนุมขับไล่รัฐบาลกันเต็มที่แล้วนี่ มันจะทำให้ เรื่องที่ไปอยู่ในองค์กรอิสระ ได้ข้อสรุปอย่างรวดเร็ว ทำไมวันนี้พรรคเพื่อไทยสมุนบริวารลูกทาสทั้งหลายถึงดิ้น เป็นไส้เดือนถูกขี้เถ้า เรื่องราวที่ร้องไปทั้งหมดนะครับ มีเพียงสองเรื่อง ที่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ อันอื่นนี่ยังไม่ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะไปร้องเป็นสิบสิบเรื่องนี่มันดองไว้ อยู่ในอำนาจของนายแสวงบุญมี เขาก็เลยตัดสินใจจะไปดำเนินคดีกับนายแสวงบุญมีฐานะที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ไง ละเว้นไง ไปสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่ไม่ชอบทุจริต คุณณัฐพร โตประยูรส่งเรื่องที่ผู้ตรวจการดูรายละเอียดแล้วครบถ้วนก็ส่งมาที่ศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้เรื่องมาที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองของคุณธีรยุทธสุวรรณเกษรไปร้องที่ อัยการสูงสุดครบ15วันในวันที่9ตุลาคมวันที่16วันที่10ตุลาคมก็มา ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงตามมาตรา 49 ของรัฐธรรมนูญ ท่านทั้งหลายครับ เรื่องของสว ก็พิจารณาไป เพราะหลักฐานเขาครบอยู่แล้วครับ และผมก็เชื่อนะว่าศาลรัฐธรรมนูญเขาจะวินิจฉัยว่าให้การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาที่มีการฮั้วกันมีหลักฐานชัดเจนมีการจ่ายเงินโอนเงินกันชัดเจนนี่เป็นการ เลือก ที่โมฆะ ให้เลือกใหม่ แต่เรื่องที่มันเร็วก็คือเรื่องของคุณธีรยุทธ์ เรื่องของคุณธีรยุทธ์ ผมจะเอามาสรุปสั้นๆเพื่อให้ท่านทั้งหลายนี่ได้รู้ว่าทำไมเขาจึงดิ้น ตอนนี้มีการประสานไปที่สถานีโทรทัศน์วิทยุ ไม่แน่อาจจะไปถึงพัดลมตู้เย็นก็ได้ <laughs> สถานีโทรทัศน์วิทยุต่างๆให้คน ที่เพิ่งตบัดสัตว์มานี่ไปออกรายการ เพื่อที่จะชี้นำว่าไม่ให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วง เพราะกลัวว่าเรื่องที่มันไปอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญนี่มันจะเดินเร็ว นั่นก็คือกรณีของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรมันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วกรณีอื่นๆยังไม่ไปถึงถูกกักไว้ที่กกต.